กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมแจ็คแปปโฮไม่ใช่ วันนี้คุณครูก็ได้สั่งงานให้ผมมาแบบคุณครูให้มาเอ่ออ๋อแนะนำตัวเองนั่นเองนะครับผมก็เด็กชายธรัตน์เด็ก ผมก็นายธรัตน์ยุทธธรนะครับชื่อเล่นชื่อแอน ชื่อเล่นนี้แบบได้มาจากความเก่งกาจของผมนะครับท่านผู้ชม ผมอะขึ้นไปดวงจันทร์คนแรกไงผมก็เลยชื่อแอนอืมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก เกี่ยววะเกี่ยวนะได้ ส่วนที่อยู่อาศัยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคุณครูจะถามทำไมถามทำไมครับคุณครูแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดคอมก่อนไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนครับตามจริงก็แบบปกติก็อยู่บนดาวอังคารนะครับ เออนั่นแหละอยู่บนดาวอังคารนะครับคุณครูถือว่า ตามจริงผมก็อยู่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 ไหนวะผมไม่มีบ้านนะผมไม่มีบ้านนะคุณผู้ชม เออมีมีก็มีวะ เออเออแป๊บนึงขออ่านข้อมูลบ้านตัวเองก่อนตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนท์อยู่แถวๆวัดตะเคียนครับเดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าเออคนหล่ออยู่ไหนอ่ะเขาก็จะชี้มาแบบบ้านผมคนเดียวนะครับแล้วก็เจอนะครับลองเข้ามาดูกันได้เข้ามาถ่ายรูปกันได้นะครับไม่ได้อาสมาด็อก ผมก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยพงศวัสดิ์นะครับสาขา เรียนอะไรว่าลืมแบบคิดก่อนคิดก่อนช่วงนี้ลืมบ่อยสาขาอ๋อ คอมพิวเตอร์กราฟิกใช่คอมพิวเตอร์กราฟิกอยู่ห้องเจ็ดนะครับทุกคนใครสนใจมาถ่ายรูปก็ถ่ายได้นะครับหล่อแล้วคุณครูได้ถามคนถามนี่แกผมนะครับท่านผู้ชม อนาคตอยากเป็น จังไดไม่ใช่อยากเป็นอะไรผมก็แน่นอนครับว่าผมอยากเป็นนายกนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ประเทศไทยนี่อยู่ยังมีความสุขนะครับทุกคน คุณครูรู้ไหมผมอยากเป็นอะไรคุณครูรู้ไหมแล้วคุณครูจะสะพรึงอยากสะพรึงไหมคุณครู ผมอยากเป็นนักดาบคุณครู ความจริง นี่ในแย่กล้องแล้วกล้องก็พังในทีนี้ก็ไม่มีอะไรอัดคลิป จบแล้ว จริงๆอนาคตผมอยากเป็น ยูทูบเบอร์ใช่มันคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาเนิ่นนานผมก็มีงานอดิเรกนะครับท่านผู้ชม ผมก็แบบชอบดีดกีตาร์ทุกคนแบบเป็นเป็นแบบความสามารถพิเศษของผมอะแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวผมก็แบบมาดีดกีตาร์ให้ทุกคนฟังนะครับแบบโปรดฟังวันนี้ครับเสียงเพลงไพเราะ ทุกคน ดูคลิปนี้แล้วกดไลค์ด้วยลงทุนขนาดนี้แบบดีดกีตาร์ทุกคนฟังอะ หวังว่าคุณหัวใจจะไม่วายนะทุกคน เพราะว่าเสียงเพลงมันไพเราะมาก อ่ะ very good งานอดิเรกของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เล่นเกมใช่มันคือการเล่นเกมครับทุกคน ผมไม่ใช่เด็กเรียน ผมจะเล่นเกม ตอนที่คุณครูไลฟ์สดคุณครูรู้ไหมผมเลยจะบอก ผมแอบเล่นเกม อู้มันหน้ามันโหน่ง กดติดตามเฟซ กดติดตาม ไอ จี ไม่มีเอ่อกดติดตามเอ่อกดติดตามช่องผมใช่ใช่นี่คือสิ่งสำคัญถ้าเกิดใครยังไม่กดก็อย่าลืมกดไลค์ล่ะ ไม่ใช่กดไลค์ดิกดติดตามใช่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกสนุกอย่างอย่างนี้
มีควายตัวหนึ่งลอยน้ำว่ายมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย ลุงพยายามตามผมไม่เจอแต่สุดท้ายดันมาเป็นนายกเฉย ลุงจงจำไว้ ว่าคนไทย